สวัสดีครับบังลมวันนี้คันนี้หัวฉีดเดิมๆสตาร์ทมือ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะฟังเสียงเลยเพราะว่าเดี๋ยวรถรถรอรีวิวอีกกี่คันอีกห้าคันเข้ามาใหม่ สตาร์ทมือนะครับคันนี้ เครื่องเครื่องดีนะ นิ่มๆ ใครหาใช้งานนะครับ ระบบไฟ โอเคสูงต่ำได้นะระบบไฟติดครบ แต่ดัง เดี๋ยวมาดูเสื้อยิงทราย ของแต่งก็พอมีนะครับ สวยๆพวกนี้ก็ตามสภาพแล้วก็มาเวฟคันนี้ คันนี้ลูกห้าสาม เอกสารครบโอนนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวแบบเร็วๆเลย เครื่องดีแน่น ก็ได้ปั๊มน็อตเลดพอมีนะวัยรุ่น เสื้อใสสะอาด สวยๆสีน้ำเงินนะครับเอกสารเล่มทะเบียนครบเหมือนเดิมแล้วก็คันนี้สีขาว เร็วๆเลย เฮ้ยคันนี้สตาร์ทมือล้อแม็กเดิมๆนะเนี่ย คันนี้น่าจะห้าสามชักสามหรือ เดินหอบหล่อๆ โช้คได้น็อตเลดน็อตเลดมีนะน็อตเลดพอมี ระบบไฟติดครบ คันนี้นะครับจาน ฝั่งนี้ เครื่องใสๆนะครับสีขาวน้ำเงินถ้าท่อมันดังไปสับได้ทั้งร้านเลยร้านผม คันนี้ไม่ต้องรีวิวมั้งเดิมๆสตาร์ทมือล้อแม็กนะครับ สีแดงชุดสีสวยเลยแล้วก็อีกคันนึงนี่ คันนี้สตาร์ทมือ คันนี้เอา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 ราคาเบาๆนี่โหสตาร์ทมืออย่างนิ่มเลย ราคา หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ไปเดี๋ยวลูกค้าเข้าแล้วสวัสดีพี่ หนึ่งสองห้าคันไหนครับ เลือกเลือกรถก่อน หนึ่งสองห้าเป็นแบบไหนมันก็จะมีพวกหนึ่งสองห้า หนึ่งสองห้าสีขาวอย่างเงี้ย ไอ สองพันเก้าอะไรอย่างเงี้ย ต้องดูว่าหนึ่งสองห้าตัวไหนฮะคันไหนว่ามันมีหลายหลายหลายรุ่นหลายแบบ อันนี้หนึ่งอันนี้ก็หนึ่งสองห้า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  ครับ คลิกหนึ่งสองห้าสวยๆ เดิมๆ เดี๋ยวผมให้ดู ผู้ชายผู้หญิงใช้งานนะ ผู้ชาย ผมว่า
เป็นสายพันธุ์
สายพันธุ์
จะได้เป็นส้ม
ถ้าผู้ชายก็จะสไตล์นู้น หรือว่าจะเป็นบังลมเพิ่งเข้ามาเนี่ย มีฮะหนึ่งสองห้าเหมือนกัน
ค่ะแล้วแต่รุ่นใช่ไหม
ต้องดูว่าใช่ครับ มันก็จะมีหนึ่งสองห้าตัวใหม่วันนี้หนึ่งสองห้า อาร์ หนึ่งสองห้าบังลมอย่างเงี้ย
แล้วตัวนี้ล่ะ เราเท่าไหร่
สองพันเก้า
วางดาว
ใช่ครับ ผ่อนก็ประมาณ พันพันไม่ถึงสองพัน
ประมาณกี่เดือน
สามสิบหกงวดครับ แล้วแต่เราจะเลือกงวด ซื้อให้ลูกชายบอก
แฟน
แฟน
อยากได้
อ๋ออยากได้ ครับ อันนี้ก็เป็นร้อยสิบ ร้อยสิบก็ผ่อนประมาณพันสามพันสี่ ดาวสองพันเก้าเหมือนกัน
เขียนเป็นรายละเอียดมาให้ได้ไหม
เขียนรายละเอียด
ได้ อยากให้แกดูแกอยากได้
ได้ครับ โอเค
เฉพาะหนึ่งสอง
บนหนึ่งสองห้า